อ่ะ
นี่ต้องรอเพื่อนด้วยใช่ไหมครับ
ไม่แจม
คนเดียวเลยเหรอ
เขาให้คิวมาทีละคนนะใช่
โอเค
อ่ะวันนี้ครับผม
ครับ
19 ปีพารากอนเรามาเดินแบบในงานด้วยใช่ไหมคะเป็นไงบ้างแจม
ครับ ก็ดีใจนะครับที่ทางสยามพารากอนนะฮะให้ได้ไว้ใจให้เราได้มาร่วมงานในครั้งนี้จริงๆเขาเป็นงานใหญ่ๆที่แบบรวมศิลปินเหมือนผมรู้สึกเหมือนงานรวมรุ่นน่ะ
อ่า
คือไม่ได้เหมือนไม่ได้เจอเพื่อนนานแล้วก็มาเจอกันในครั้งนี้นะฮะก็ อวยพรแล้วกันอวยพรให้ทางสยามพารากอนนะครับก็ขอให้บุคลากรทุกคนนะครับมีความสุขมากๆแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับแล้วก็ขอให้สยามพารากอนเป็นห้างที่อยู่กับคนไทยแบบนี้ไปนานๆนะครับผม
มาเดินบ่อยไหมคะมาเดินบ่อยไหมมาเดินบ่อยไหม
อะไรนะฮะ ผมมาส่วนใหญ่ถ้าเข้ามาที่พารากอนคือมาทำงานมากกว่าเพราะว่าบ้านผมอยู่แบบชานเมืองหน่อย ก็เลยไม่ค่อยได้เข้ามาครับแต่ว่าถ้าเกิดแบบคือเข้ามาคือครบหมดทุกอย่างเหมือนตอนนั้นมาหาเคสโทรศัพท์อย่างเงี้ยผมก็จะแบบต้องมาที่นี่เพราะว่าครบหมดเนี่ยครับมาทีเดียวแล้วก็หาไปเลยอยากได้แบบ
อ่า
gadget อะไรก็แบบหาเลยอย่างเงี้ย
ซึ่ง19 ปีมันก็บ่งบอกถึงความสำเร็จแล้วก็ทุกอย่างอะเนาะของความเป็นสยามพารากอน
ครับ ก็ถือว่ายังเป็นวัยรุ่นผมว่า
อ่า
ช่วง19นะครับก็วัยรุ่นจริงๆคือ ใครๆก็จะบอกว่าวัยรุ่นสยามวัยรุ่นสยามอย่างเงี้ยเด็กๆเขาก็จะมากันมีทั้งวัยรุ่นมีทั้งแบบรุ่นพ่อๆแม่ๆก็มาเที่ยวกันได้หมดอย่างเงี้ยครับจริงๆครบวงจรอ่ะผมว่ามาที่นี่
โอเคอ่ะเอาเรื่องเราบ้าง
ครับ
ขออนุญาตเข้าเรื่องเลยนะคะ
ครับ
อ่ะตื่นเต้นนะดิตื่นเต้นนะดิฮะ
อะไรอ่ะมันมีเรื่องอะไรอีกเนี่ย
มีข่าวอักษรย่อมาว่าเราอ่ะคบกับบินหรือเปล่า
ผมอะนะ
อ่าแจมคบกับบินหรือเปล่า
ไม่ ไม่ได้คบกันนะไม่ได้คบกัน เป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกันครับ
เรื่องกัน อันนี้รู้จักกันนานหรือยังคะ
โอ้ตั้งแต่รักก่อนรักนะขอรับอีกครับก่อนที่ทุกคนจะเห็นผมในภาพของผมกับบิ๊นอยู่ในแบบซิทคอมรักนะขอรับ
จ้ะ
คือตอนแรกอ่ะก็รู้จักกันเพราะว่าเข้ามาเป็น new gen รุ่นเดียวกัน
อ่า
มาเป็นเด็กฝึกแบบรุ่นเดียวกันแล้วก็รู้จักกันตอนนั้นแล้วก็ได้โอกาสแบบออดิชั่นซิทคอมด้วยกันหลังจากนั้นก็แบบสนิทกันถ้าถามว่าในรุ่นผมสนิทกับใครมากสุดก็คงสนิทกับบิ๊นท์มากสุดเลย
เพราะว่าอะไรเอ่ยความสนิทสนมแบบถึงได้แบบเอ้ยบินเป็นพิเศษกว่าคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือด้วยความว่าแบบ คือเขาก็เป็นคนเป็นแมนอะ
อ่า
แล้วคือคุยง่ายฮะคุยง่ายเวลาแบบทำงานด้วยกันก็จะไม่มีแบบอ๋อเอ๊ะอะไรทั้งนั้นเลยก็คือแบบลุยมายังไงก็ลุยแล้วเวลามีปัญหาอะไรด้วยว่าเราเข้ามาเจนเดียวกันอายุมันใกล้เคียงกันอ่ะมันก็เลยคุยกันได้ทุก ทุกอย่าง ใช่ครับ
จริงๆสเปคไหมคะบินเนี่ยบินสเปคแจมไหม
น่ารักนะเขาก็น่ารักดีนะเอาจริงอะผมไม่ได้มีแบบสเปคตายตัวว่าแบบต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้แต่ว่าถามว่าแบบโอ้โหเขาเป็นนางสาวไทยพี่
อ่า
<laughs> เป็นมิสอินเตอร์ของเขาแบบโอ้โหระดับโลกแล้วใครๆก็ชอบผมว่า
แล้วจริงๆพอเราพอจะทราบข่าวไหมคะว่าเราอ่ะมีข่าวกับเขานะอะไรอย่างเงี้ยมีข่าวว่าแบบเออคบกันอะไรอย่างเงี้ย
ผมอะเหรอ คือช่วงนั้นอะผมอะก็เห็นหลายๆหลายๆข่าวหลายๆกระแสแต่ว่าก็ไม่ได้เข้าไปแบบอ่านแบบจริงๆจังๆขนาดนั้นเพราะว่าผมถ่ายละครอยู่ด้วยครับแล้วช่วงนี้ก็แบบหมกมุ่นอยู่กับกองละครอย่างเดียว
ได้คุยกับบินบ้างไหมคะว่าเฮ้ยเรามีข่าวด้วยกันนะว่าคบกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีครับมีก็มีคุยกันบ้างว่าแบบจริงๆอ่ะมันเป็นข่าวแบบอย่างเงี้ยมา สักพักก็แหละตอนที่เล่นซิทคอมอยู่แบบคนก็จะพูดกันว่าแบบเอ๊ะคบกันหรือเปล่านั่นอันนี้กันหรือเปล่าอย่างเงี้ยแต่จริงๆไม่ใช่นะเป็นเพื่อนกัน
แล้วบินว่าไงบ้างพอเขาแบบพอเราคุยกันเรื่องเนี้ยว่าเฮ้ย เราเป็นข่าวกันนะอะไรอย่างเงี้ย
คือด้วยว่าผมกับบิ๊นท์นะครับแบบคือต่างพอยิ่งโตมันก็ยิ่งแยกกันไปทำงานไงเขาก็จะไปอยู่กองละครนั่นกองละครนี่คือแบบถ้าจะมาโทรคุยกันหรือว่ามาคุยอะไรกันแบบนี้มันก็แบบยากแล้วอะถ้า ส่วนใหญ่ถ้าเจอกันก็จะคุยกันว่าแบบเออวันนี้มาทำอะไร เออไปไหนไปไหนมีแบบ plan ไปเที่ยวไหนอันนั้นอันนี้มากกว่าไม่ได้แบบว่ามานั่งคุยเรื่องดราม่ากัน
แสดงว่าเราก็ไม่ได้ซีเรียสใช่ไหมที่มีข่าวด้วยกัน
ไม่มีผมไม่ซีเรียสหรอกครับจริงๆก็โดนจับกันได้หมดแหละจริงๆผมไปคู่ใครก็ได้ผมแบบไม่ติด
หรือว่าเราไปสนิทสนมอะไรกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอะไรให้คนเห็นหรือเปล่า
เออ
ไม่ถึงผมอะเหรอ
เขาก็เลย
ใช
เขาก็เลย่แบบเอ๊ะคู่นี้ยังไงอย่างงี้
โอ้โหผมเห็นเขาจับจิ้นผมกับทุกคน
เออ
พี่วิวอย่างเงี้ยก็มีแฟนคลับเขาก็บอกกับเฟิร์นอย่างเงี้ยกับบิ้นก็โอ้โหยิ่งบิ้นแบบเล่นด้วยกันมาตั้งหลายตั้งโอ้โหนานอ่ะเป็นปีอ่ะตอนนั้นอ่ะมันก็ต้องแบบมีอยู่แล้วกับพี่ฟิล์มก็แน่นอนเจออยู่แล้วผมแบบไม่ได้ติดถ้าเกิดจับผมไปจิ้นกับใครอะไรยังไงคือผมทำงานได้กับทุกคน
แต่พอจิ้นกับมินก็มีข่าวแรงนะดราม่าเกิดขึ้นตลอดเลย
แจมอยากจีบ
หรอ
ตอนจิ้นกับมินอะ
หมายถึงว่าแบบมัน
ดราม่าอะไรเงี้ยเออไม่เหมาะ
ถึงขั้นไหน
ก็มีคนห่วงคนห่วงเราอย่างนี้ไง
สม
โอ้ยผมว่าแบบ จริงๆความห่วงอ่ะขอบคุณนะขอบคุณที่แบบห่วงแล้วก็เป็นห่วงจริงๆแต่ว่า เออบางอย่างมันก็ต้องแบบคัดกรองก่อนต้องแบบอ่ะต้องดูดีๆก่อนจริงๆถ้ามันไม่ได้ยินจากปากผมหรือว่าอะไรจริงๆอะครับ อย่าเพิ่งแบบด่วนสรุปแล้วก็แบบคิดกันไปเองก่อนดีกว่าอย่างเงี้ย
อยากจีบไหมคะ
ผมเหรอ
อ่า
ถ้ามีโอกาสในอนาคตใน
เออ มีโอกาส
โอ้ถ้าผมพูดบอกว่าผมไม่อยากจีบผมก็ปิดตัวเองไปเลยดิตอน
อนาคตดีกว่า
อ่า
เนี้ย เอาเป็นว่าเป็นเรื่องของอนาคต <laughs> ผมไม่รู้ว่า ผมก็ไม่อยากกำหนดตัวเองว่า จะจีบหรือไม่จีบอะไรยังไงแต่ว่าขอเป็นเรื่องอนาคตแล้วกันถ้าเกิดว่า มันถูกต้องต้องใจอะไรกันจริงๆเดี๋ยวค่อยว่ากันในอนาคตด้วยกันไม่ใช่เฉพาะบินนะคือคนอื่นๆด้วยเราก็ไม่รู้
ก็เลยรอลุ้นไปก่อนเนาะสัมพันธ์เรา
ก็รอลุ้นฮะตอนนี้ก็อยู่แต่งานกองถ่ายอย่างเดียวผมก็ไม่มีเวลาไปนั่งโฟกัสอะไรพวกนั้นเลย
เรื่องอะไรนะตอนนี้ถ่ายเรื่องอะไรอยู่
เรือนชนแสงครับ
ใกล้ยังคะใกล้ได้ดูยัง
น่าจะเหลืออีกคิวสองคิวก็ปิดแล้ว ใกล้ได้ดูแล้วครับ
น่าจะดูปีหน้าไหมคะ
ปีหน้าปีหน้าแน่นอน
เดี๋ยวรอติดตามเนาะ
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะอินเสิร์ตหน่อยลูก
ขอบคุณครับ
อ๋ออันนี้ ฝั่งนี้คือพูดอีกทีพูดอีกทีอย่างเงี้ยป่ะ
พูดอีกทีปะพูดอีกทีพูดอีกที
อันนี้คือสัญญาณให้หยุดหรือว่าพูดอีกที
แจมตามเราเล่นเราเล่นลูกแจมแจมตามถอยหน่อยโอเค
อ๋อนึกว่าร้องเพลงเหรอ
เพื่อขอได้เลย
หนึ่งสองหล่อมาก
อ่ะกล้องนี้นะพี่แจมแป๊บนึงนะหนึ่งสองนะหนึ่งสองสามอีกทีค่ะหนึ่ง
ต้องมีนะคะต่อไป